หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ 65 ไม่เต็มและไม่ว่างเปล่า ตอนที่ 2 พระอานนท์กล่าวว่า ธรรมทั้งปวงล้วนไม่มีตัวตน เรื่องนี้พวกข้าพระพุทธเจ้าเข้าใจดี แต่ถ้าเช่นนั้น ธรรมทั้งปวงมีอยู่จริงหรือไม่ พระพุทธองค์ทรงทอดพระเนตรไปที่โต๊ะเล็กๆตัวหนึ่งที่อยู่เบื้องพระพักตร์อย่างเงียบๆมีถ้วยน้ำถ้วยหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะตัวนั้น ทรงชี้ไปยังถ้วยน้ำ แล้วตรัสถามพระอานนท์ว่า อานนท์ ท่านคิดว่าถ้วยน้ำนี้เต็มหรือว่างเปล่า ข้าแต่พระบรมศาสดา ถ้วยนี้เต็มไปด้วยน้ำ อานนท์ นำถ้วยน้ำนี้ออกไปข้างนอก แล้วเทน้ำทิ้งให้หมด พระอานนท์ทำตามคำบอกของพระพุทธองค์ ท่านกลับเข้ามาแล้ววางถ้วยเปล่าไว้บนโต๊ะดังเดิม พระบรมศาสดาทรงยกถ้วยใบนั้นขึ้นแล้วคว่ำลง แล้วตรัสถามว่า อานนท์ ตอนนี้ถ้วยใบนี้เต็มหรือว่างเปล่า ข้าแต่พระบรมศาสดา ถ้วยใบนี้ไม่เต็มอีกต่อไปแล้ว มันเป็นถ้วยเปล่า อานนท์ ท่านแน่ใจหรือว่าถ้วยนี้ว่างเปล่า แน่ใจพระเจ้าข้า ข้าพระองค์แน่ใจว่าถ้วยใบนี้ว่างเปล่า อานนท์ ถ้วยใบนี้ไม่เต็มด้วยน้ำอีกต่อไป แต่เต็มด้วยอากาศ ท่านลืมไปเสียแล้วหรือ ว่าง หมายถึง ว่างจากอะไรบางอย่าง และเต็ม หมายถึง เต็มด้วยอะไรบางอย่าง ในกรณีเช่นนี้ ถ้วยว่างจากน้ำ แต่เต็มด้วยอากาศ บัดนี้ข้าพระองค์เข้าใจแล้ว ดูกรอานนท์ ถ้วยนี้เป็นได้ทั้งเต็มและว่างเปล่า ไม่ว่าจะว่างเปล่าหรือเต็ม ย่อมขึ้นอยู่กับการมีอยู่ของถ้วยใบนี้ ปราศจากถ้วยใบนี้ย่อมไม่มีความว่างหรือความเต็ม เช่นเดียวกันกับธรรมศาลาที่เรากำลังนั่งอยู่ตรงนี้ ธรรมศาลาอาจจะเต็มหรือว่างเปล่า แต่จะเต็มหรือว่างเปล่าก็ตาม ก่อนอื่นธรรมศาลาต้องอยู่ตรงนี้เสียก่อน ทันใดนั้น พระภิกษุสาวกพากันเปล่งอุทานขึ้นพร้อมกัน พระอานนท์พนมมือขึ้น ข้าแต่พระบรมศาสดา ถ้าเช่นนั้นย่อมแสดงว่า ธรรมทั้งปวงมีอยู่ ธรรมทั้งปวงเป็นของจริงแท้ พระพุทธองค์ทรงแย้มพระสวน อานนท์จงอย่ายึดติดในถ้อยคำ ถ้าหากธรรมทั้งหลายเป็นปรากฏการณ์อันว่างเปล่าจากตัวตน การมีอยู่ของธรรม ย่อมมิใช่การมีอยู่ของการรับรู้อย่างธรรมดา การมีอยู่ของธรรมมีความหมายอย่างเดียวกับความว่างเลยทีเดียว พระอานนท์พนมมือขึ้นทูลถามว่า ข้าแต่พระบรมศาสดา ขอได้โปรดทรงอธิบายความข้อนี้เพิ่มเติมด้วยเถิด อานนท์ เราได้กล่าวถึงถ้วยว่างเปล่าและถ้วยเต็มไปแล้ว เรายังได้กล่าวถึงธรรมศาลาที่ว่างเปล่าและธรรมศาลาที่เต็มด้วยเช่นกัน เราได้กล่าวถึงความว่างโดยสังเขปไปแล้ว คราวนี้เราจะกล่าวถึงความเต็มเพิ่มเติม ถึงแม้ว่าเราเห็นด้วยกันว่า ถ้วยบนโต๊ะนี้ว่างจากน้ำ แต่ถ้ามองให้ลึกซึ้งแล้ว เราจะเห็นว่านั่นไม่ใช่ความจริงทั้งหมด พระพุทธองค์ทรงยกถ้วยขึ้น แล้วทอดพระเนตรไปที่พระอานนท์ อานนท์ ในท่ามกลางมวลธาตุที่ประกอบกันขึ้นเป็นถ้วยใบนี้ ท่านมองเห็นน้ำหรือไม่ เห็นพระเจ้าค่ะ ปราศจากน้ำ ช่างปั้นดินเผามิอาจผสมดินเหนียวเพื่อปั้นขึ้นเป็นรูปถ้วยได้เลย ถ้าเช่นนั้น อานนท์ จงมองให้ลึกซึ้งเข้าไปในถ้วยใบนี้ เราจะสามารถเห็นการปรากฏของน้ำในถ้วยใบนี้ แม้ว่าเมื่อสักครู่นี้ เราเพิ่งกล่าวกันว่า ถ้วยนี้ว่างเปล่าจากน้ำก็ตาม การมีอยู่ของถ้วยขึ้นอยู่กับการมีอยู่ของน้ำ นี่แน่ อานนท์ ท่านสามารถมองเห็นธาตุไฟในถ้วยใบนี้ไหม เห็นพระเจ้าค่ะ ถ้าปราศจากไฟแล้ว ดินกับน้ำจะไม่สามารถผสมเข้ากัน ให้การมีอยู่ของถ้วยใบนี้ปรากฏขึ้นได้ เมื่อพิจารณาอย่างลึกซึ้ง ข้าพเจ้าสามารถเห็นความร้อนและไฟปรากฏอยู่ในถ้วย มีอะไรอื่นอีกที่ท่านเห็น ข้าพเจ้าเห็นอากาศ ปราศจากอากาศ ไฟไม่อาจลุกไหม้ และช่างปั้นดินเผาก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ ข้าพเจ้าเห็นช่างปั้นดินเผาและมืออันเชี่ยวชาญของเขา ข้าพเจ้าเห็นจิตสำนึกของเขา ข้าพเจ้าเห็นเตาเผาและไม้ฟืนที่วางเรียงซ้อนกันอยู่ในเตา ข้าพเจ้าเห็นต้นไม้ที่กลายเป็นไม้ฟืน ข้าพเจ้าเห็นสายฝน ดวงอาทิตย์ และผืนดินที่ช่วยให้เหล่าต้นไม้เติบโต ข้าแต่พระบรมศาสดา ข้าพเจ้ายังสามารถเห็นธาตุ เหตุปัจจัยต่างๆอีกนับพัน ที่ได้เข้าร่วมชุมนุมกัน เพื่อนำไปสู่การมีอยู่ของถ้วยใบนี้ ดีมาก อานนท์ เธอได้พิจารณาถ้วยใบนี้ และแลเห็นได้ถึงการมีอยู่ของธาตุ เหตุปัจจัยต่างๆ ซึ่งเกาะเกี่ยวกันขึ้นเป็นถ้วยใบนี้ อานนท์ ธาตุเหล่านั้นก็มีอยู่ในเวลาเดียวกัน ภายนอกถ้วยและภายในถ้วย หนึ่งในธาตุเหล่านั้นก็คือ ธาตุแห่งจิตสำนึกของเธอเอง อานนท์ หากเธอนำปัจจัยความร้อนออกไป แล้วคืนสู่ดวงอาทิตย์ หากเธอคืนดินเหนียวสู่ผืนดิน และคืนน้ำสู่แม่น้ำ หากเธอคืนมือของช่างปั้นดินเผา สู่พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเขา และคืนไม้ฟืนสู่ต้นไม้ในป่า ดังนี้แล้วไซ ถ้วยใบนี้ยังคงมีอยู่หรือไม่ ถ้วยใบนี้จะกลับไปสู่ที่ใด ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ถ้วยใบนี้ย่อมไม่สามารถมีอยู่อีกต่อไป หากเราส่งเหตุปัจจัยที่อิงอาศัยกันและกัน ซึ่งประกอบกันขึ้นเป็นถ้วยใบนี้ กลับคืนสู่แหล่งกำเนิดเดิมของมันแล้วไซ ถ้วยใบนี้ก็ไม่สามารถปรากฏอยู่ได้อีกต่อไป อานนท์ จงพิจารณากฎอิทัปปัจจยตา เราจะเห็นว่าถ้วยใบนี้ไม่สามารถดำรงอยู่ได้อย่างเป็นอิสระ มันดำรงอยู่ได้ก็ต่อเมื่อต้องเกาะเกี่ยวสัมพันธ์กับสรรพสิ่งอื่นๆ สภาวธรรมทั้งปวงย่อมอิงอาศัยซึ่งกันและกัน เพื่อเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับสลายไป การปรากฏของสภาวธรรมอย่างหนึ่ง ย่อมหมายถึงการปรากฏของสภาวธรรมทั้งปวง การปรากฏของสภาวธรรมทั้งปวง ย่อมแสดงออกในการปรากฏของสภาพธรรมเพียงอย่างเดียว อานนท์ นี้แลคือหลักแห่งการแทรกประสานอยู่ในกันและกัน และการดำรงอยู่ในกันและกัน